สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการ Green Monitor และดิฉันเพ็ญนภาวยเวกค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวเที่ยงค่ะ คุณผู้ชมคะ เด็กถือว่าเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปมอนิเตอร์เรื่องของพลังของเยาวชน ในการจัดการขยะภายในโรงเรียนค่ะ โรงเรียนโสมประภานวมินทร์ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการขยะภายในโรงเรียนค่ะ เพราะโรงเรียนที่นี่สอนให้เด็กรู้จักการคัดแยกขยะ และก็สร้างองค์ความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะ อีกทั้งยังปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กค่ะ รวมทั้งยังสามารถต่อยอดจากการคัดแยกขยะภายในโรงเรียนนำกลับไปใช้ที่บ้านและจากที่บ้านนำกลับมาใช้ที่โรงเรียนค่ะ เราไปติดตามความสำเร็จของพลังเยาวชนในโรงเรียนนี้กันค่ะ
ช่วง Green Scoop เด็กๆ ต่างขมักเขม้นช่วยกันล้างกล่องนมและกล่องเครื่องดื่มให้สะอาดก่อนนำไปตากเพื่อเก็บไปส่งโรงงานทำแผ่นหลังคาอย่างตั้งใจ ความสุขและสนุกสนานผสมผสานการเรียนเล่นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่โรงเรียนโสมาภานำมาใช้ในการปลูกฝังจิตสำนึกในการจัดการขยะให้กับเยาวชนไทย โรงเรียนขนาดกลางมีผู้คนหมุนเวียนมากกว่า 1,400 คนต่อวันทั้งนักเรียนกว่า 1,300 คน และมีครูรวมทั้งเจ้าหน้าที่อีกกว่า 100 คน ขยะปริมาณจำนวนมากจากการบริโภคในแต่ละวัน จึงมีปริมาณมหาศาลที่รอการจัดการอย่างถูกวิธี เพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่กำลังหลักสำคัญของชาติต่อไป การปลูกจิตสำนึกเรื่องการบริหารจัดการขยะอย่างยั่งยืนจึงเป็นเป้าหมายสำคัญ การเรียนเล่น เรียนรู้ ลงมือทำ แบบผสมผสาน คือกลยุทธ์ที่โรงเรียนโสมาภานำมาใช้ในการปลูกฝังจิตสำนึก ในการจัดการขยะให้กับเยาวชนไทยในโรงเรียน ก่อนจะส่งผ่านความสำเร็จในการจัดการขยะจากโรงเรียนสู่บ้าน และบ้านมาสู่โรงเรียนได้ในที่สุด การรักษาความสะอาดและการนำหลัก 3R มาใช้ในกระบวนการจัดการขยะในโรงเรียนอย่างครบวงจร ทั้งกลยุทธ์และกิจกรรมที่นำไปสู่การปลูกจิตสำนึกและสร้างแรงจูงใจมาสู่เยาวชนไทย ผ่านป้ายรณรงค์ทิ้งขยะให้ถูกวิธี การคัดแยกขยะ การจัดการขยะรีไซเคิล การใช้กระดาษสองหน้า และการทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ทำให้เยาวชนในโรงเรียนแห่งนี้เข้าใจรู้จักตระหนักถึงการจัดการขยะแบบถูกวิธีได้เป็นอย่างดี เราไปฟังเสียงพวกเขาในเรื่องนี้กันค่ะ
ขยะที่ผมคิดนั้นก็คือเป็นสิ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เราอาจจะใช้กล่องกระดาษนี่นะครับนำแปลงเป็นกล่องดินสอก็ได้นะครับ โดยเอามาประดิษฐ์ครับ
ขยะในความคิดของหนูนะคะ ถ้าเรานำมากลับมาใช้ประโยชน์ มันก็จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
ขยะในความคิดของหนูก็คือ ขยะที่สามารถต่อยอดมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ของเล่นที่สามารถมาตกแต่งบ้านได้ค่ะ
อาม่าช่วยหลานเก็บกล่องนมแล้วก็ข้างบ้านเขาให้มาด้วย ก็ผสมกัน แล้วก็เอามาส่งแลกบัตรความดีที่โรงเรียน ถ้ากลับไปจากโรงเรียนข้างริมทาง ถ้าเห็นขวดเบียร์หรือขวดพลาสติกก็ช่วยกันเก็บ แล้วไปขายได้เงินมา อาม่าก็เอามาให้หลานเข้าในออมสินค่ะ คืออันนี้อาม่าว่าเป็นการออมอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็เลยว่าฝึกให้หลานเห็นอะไรก็ต้องเก็บนะ บอกว่าลูกต้องเก็บนะ เก็บแล้วเดี๋ยวอาม่าไปขาย ขายเสร็จได้เท่าไหร่ก็คือให้เขาใส่ออมสิน ตอนนี้ก็ได้100,000 กว่าบาทแล้ว
ขยะคือคะแนนความดีของหนูค่ะ
ขยะช่วยสร้างจิตสำนึกในการแยกขยะให้กับพวกเราทุกคนครับ
ช่วง Green Scoop
ก่อนจะรับชมช่วงต่อไป ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ